สวัสดียามเช้านะครับ ทุกทุกท่าน เช้าวันนี้ อากาศดีอากาศสดใส มีทั้ง แสงแดดที่เริ่มจะ สาดส่องเข้ามานะครับ ตรงตรงจุดนี้ก็เป็นจุดของสนามฟุตบอล หลายๆโรงหลายๆสนามด้วยกันรวมกันตรงนี้ เกือบเกือบสิบสนาม ตรงนู้นก็เป็นที่ใหญ่มากๆเลย เนาะมีสถานสถานที่ออกกำลังกายคนที่มาเช่าบริเวณสถานที่ ก็มีเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วมาจุดนี้ก็เป็นย่างเนยฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เป็นย่างเนยที่
สวัสดียามเช้าๆอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าอากาศเย็นๆสบายๆนะครับ
อ่า <laughs> เป็นไงพี่โต วันนี้แฟนๆอยากคุยกับพี่โตนิดหน่อย
คุยเรื่องอะไรครับ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
โอ้ช่วงนี้มันไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ บอกเลยว่าไม่ดีตอนนี้ work from home
หมายความว่าไงพี่
เขาทำงานอยู่ที่บ้านกันคนผู้โดยสารไม่ค่อยมี work from home
<laughs> เลยครับ
เอ่อมันผู้โดยสารก็หายไปเยอะ
เออ ครับ
จากที่เราเคยวิ่งกันเยอะๆใช่ไหมตอนนั้นวิ่งกันเออ ยังมีพอได้คนละสองขาสามขามั่งแต่ทุกวันนี้โอ้ยขาครึ่งก็ทรมานนะ
ครับ
ถ้าวินไปบวยนะจบเลยนะไปกลับแล้วก็นอน
อืม
ถูกต้องไหม
ก็ได้พักก็ได้พักผ่อนไง
พักผ่อนเยอะก็ไม่ดีครับ
อ่า
คือการนอนนอนเยอะก็ไม่ดี เดี๋ยวเป็นอัมพาตต้องออกกำลังกายมั่ง
ใช่ครับ เยี่ยมมากเลยครับพี่โต
<laughs>
และตอนนี้คิดว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ยังบอกไม่ถูกนะ
อืม
ถ้าเข้ามาในรูปแบบเดิมแล้วแย่บอกว่าแย่มากถ้ารูปแบบเดิม
<laughs>
อย่าตอนนี้ภาวนาอย่ามารูปแบบเดิมก็พอ
เยะ อ่า ใช่ครับ
ขอให้ไปเรื่อยๆ
คือ
พอได้มีอยู่มีกินกันมั่งพอลืมตาอ้าปากกันได้มั่ง
เอ่อ ให้เหลือกำไรวันละสองร้อยสองร้อยสามร้อยก็ยังดีใช่ไหมพี่
ใช่ดีกว่าไม่มีรายได้
เออหรือว่าไม่มีรายได้ นี่ก็
ถ้า ถ้าไม่มีรายได้เข้ามา มันมีแต่รายจ่ายก็ไม่ไหวนะ
อืม
ใช่ไหม มันต้องมีรายได้มั่งอย่างน้อย ขอให้มีเข้ามาวันละ วันละนะวันละร้อยสองร้อยก็ยังดีดีกว่าไม่มีสักบาท
ใช่ครับ
รายจ่ายเนี่ยจะค่าบ้านเนี่ยจะค่างวดรถโอ้หลายอย่าง
อืมอืม แบบนี้เราก็ต้อง อ่า ภาวนาเนาะ
ภาวนาตอนนี้คืออย่าให้เป็นเหมือนเดิมก็พอ
อย่าให้เป็นเหมือนเดิม
อืมโควิดรอบแรกรอบสองมาแล้วมารอบสามรอบสี่รอบห้านี่ตาย
นี่แหละครับ
ไม่ตายหมู่ก็ตายเดียวแล้วแน่นอน
เออ ใครมีทุนเยอะหน่อยก็อยู่ได้ยาวหน่อย
ใช่
ใครมีทุนน้อยก็ย่ำแย่เนาะ ยึดรถยึดลากันไปเนาะ
อืม
ไปกันไม่ไหว
ใช่ มันต้องเราดูสถานการณ์ ตอนนี้บอกอะไรบอกไม่ถูก แต่ที่แน่ๆตอนนี้ work from home กำลังเล่นงานคนขับรถตู้อยู่
อืม
ใช่ไหม
คนเริ่มไม่มีแล้ว
ใช่ใช่คนเริ่มไม่มีละ
แต่จะเงินที่ไหนไปผ่อนรถกัน
ใช่
ไม่มีคนก็ไม่มีเงิน ไม่มีผู้โดยสารก็ไม่มีรายได้
คนไม่ออกบ้านไม่ไปเที่ยวไม่ไปอะไรเขารักกักเนื้อรักษาตัวเขาคือก็เป็นผลดีอะนะใช่ไหม
อืม ครับ
มันเป็นผลดีสำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านเออไม่ต้องเสี่ยงต่อโควิดสิบเก้าไม่ต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงอะไรมันเออมันก็ดี แต่ว่าอย่างเราเราเนี่ยต้องออกทุกวัน วันไหนล้อไม่หมุน วันนั้นไม่มีตังค์กินข้าว
<chuckles>
เรื่องจริง อันนี้เป็นเรื่องจริง
อืม
ถ้าวันไหนล้อหมุน วันนั้นเขายังพอมีทุนพอได้กินข้าวกินปลาไปวันๆถามว่ามีเก็บไหมไอ้มีเก็บมันมีแต่มันมีไม่เยอะ
อืม
ได้แค่พูดไม่ออก รายได้เขาหายไปเยอะ
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่เหมือนสมัยอดีตที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ อ่าใช่ใช่อดีตที่ผ่านมานี่ยิ้มระรื่นกันทุกคน
เมื่อ เอ่อ เมื่อไม่ถึง สามสี่ ปีก็ยังพอมีรายได้กัน ตอนนี้ก็ย่ำแย่ ขอให้ทุกคน อ่า สู้ๆนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่าน
สู้ภัยโควิดไปด้วยกัน
อ่า สู้ภัยโควิด พิชิตโรคร้ายไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกทุกท่านไปก่อนนะครับ กับย่างเนยฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
สวัสดีครับ
ใครเข้ามาแถวนี้ก็มารับประทานย่างเนยได้นะครับ ในฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ว้าย เกือบไปตายไปเลยมากจริงพ้นก่อนเหรอ
ไปก่อนนะครับ
จอดได้